คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือพระอุโบสถครับ ท่านฟังไม่ผิดแน่นอนครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือพระอุโบสถครับ ผมได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ ในแถวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ได้มาเจอวัดวัดนี้ครับ ชื่อวัดคุ้มตำหนักครับ อยู่ตำบลบางตะบูน บ้านแหลมเพชรบุรีครับนะครับ แล้วก็พระอุโบสถหลังนี้ยังใช้ในการประกอบศาสนกิจอยู่ครับ พระยังลงมาทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่นี่ครับ และที่เราเห็นนี้นะครับเป็นพระอุโบสถไม้โบราณครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ แล้วก็ได้ชำรุดผุพังไปตามกาลระยะเวลาครับ ตอนนี้ทางวัดก็มีความประสงค์ที่จะ บูรณะพระอุโบสถหลังนี้ให้กลับมาใช้งานได้สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านใดนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาหัวหินมาบางตะบูนมาเขาย้อยนะครับ วัดนี้อยู่ซอยข้างๆเขาย้อย สามารถเปิด GPS เข้ามาร่วมทำบุญที่วัดได้เลยครับ วัดคุ้มตำหนักนั้นนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ใน ชุมชนนะครับเป็นชุมชนชาวมอญนะครับ ก็จะมี วิถีชีวิตนะครับแบบชาวบ้านครับ แล้วก็ยังไม่มีความเจริญที่ เข้ามาถึงมากนักนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยยังขาดทุนทรัพย์อีกมากมายเลยครับ ที่ทุกท่านนะครับที่จะมีโอกาสในการร่วมสร้างพระอุโบสถร่วมกันครับ ผมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมกันรับชมและแชร์ออกไปครับ ท่านใดนะครับที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาทางเขาย้อยนะครับ หรือมาทางบางตะบูนบ้านแหลมเพชรบุรีนะครับ แวะทำบุญร่วมกันได้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ